สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ รุณสวัสดียามเช้าค่ะโอ้วันนี้คนสวยอาบน้ำแต่เช้าเลย คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้อาบน้ำไปด้วยถูตัวไปด้วยอ้าวเอาเลย เอาเลย ความสุขของหนู อ่าวันนี้นะคะ คนสวยอาบน้ำแต่เช้านะคะ จะไปงานวันเกิดน้องบัวบานนะคะ วันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะ มา
วันนี้คนสวยจะไปวันงานวันเกิดน้องบัวบานค่ะ
มามา
<laughs> เดี๋ยว อาบน้ำก่อนอาบน้ำให้สวยๆก่อน อ่า อาบน้ำเลย โอ้ถูตัวนะคะ เอาเลยคนสวย โอ้ยนั่น ดูสิ <laughs> คุณตาอาบน้ำให้แต่ให้คนสวยแต่เช้าเลย หนาวไหมคะน้องแอน โอ้ไม่หนาวค่ะ หนูชอบค่ะ <laughs> นั่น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 จะไปไหน อาบน้ำก่อน โอ้คนสวยนี่เนาะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป นั่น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 
มาเล่นมามาเล่นมา มาเล่นมา ไหน
<laughs> คนสวยอยากไปแล้ว
ไอ้สองทีมามาเล่นมา
นั่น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 จะถอดโซ่จะไปเองเลย
เฮ้ย จับตาก่อนมาเล่น มา มาเฮ้ย ตายังไม่ล้างเลยมา
ล้างหน้ายังนะคนสวยล้างหน้ายัง
เฮ้ยไหน มาเห็นไหม โอ้
อาบน้ำก่อนคนสวย
โอ้ แล้วแป้ง โอ้ โอ้ มานี่ มา
ล้างหน้าก่อน
มาเล่นมา
มามาหันหน้ามาทางนี้มามา
สติอะไร อ้าว อ้าว อันนี้คนเรื่องอะไรตัวนี้ ใส่ใส่ตั้งคนนี้ให้กิน
<laughs> โอ้ยนั่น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 
เออ
ไล่น้องหมา ไล่น้องหมาแล้ว
อ้าว ไอ้เลิกบู
หืม
บุญบุกบุญนอน
นั่นนั่นนั่นจะไปไล่น้องหมาแล้ว
มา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 เห็นไหมมาเรียนมา
<laughs>
เนี่ย
โอ้ยทำไมรีบจังเลยคะคนสวย
อย่าเพี้ยนเลยเลย เอาเลยเอาเลย อืม ขอบคุณค่ะก่อน
อ๋อ ไหนไม่เห็นขอบคุณค่าเลย
เพียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
หมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เพียงก่อน
โอ้ยปาง
ลุง
หนูยังเพียวอยู่
สวัสดีค่ะ ตลอดจ้าพี่
อืม ไปแล้วไปแล้วนะคะคนสวยไปแล้วนะคะไปงานวันเกิดน้องบัวบานนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
เรามีต้นเฮา เฮ้ยมึงมาโหย
<laughs> โอ้ยรีบจังเลย
เวลาอันโหยนะพอโหยนี่เราจะทุกที่ด้วยเถอะ
อ้าว อ้าวไปไหน
ได้เห็นไหม เพื่อน
อืม
ทุกที่นี่
ห่าง ห่างชีห่างชีรถ ไปแล้วไปแล้วนะคะไปสองคนกับคุณตา เดี๋ยวน้องครีมก็จะตามไปหลังนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้นะคะ
โอ้ย อ้าว
อ่าเดี๋ยวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ